จากผลการศึกษาต่อเนื่องยังเป็นทางการตามสถาบันทางการแพทย์และมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทั่วโลกพบว่าเบต้ากลูแคนสายพันธุ์13ทับที่สกัดจากยีสต์นั้นสามารถใช้เพื่อป้องกันและรักษาเนื้องอกและเซลล์มะเร็งได้โดยหลักการทำงานคือเมื่อทานเข้าไปแล้วเบต้ากลูแคนจะไปจับเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีชื่อว่าแมคโครฟาจนิวโทรฟิลและ n อนเคสเซลที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองในลำไส้เล็กส่วนปลายที่มีชื่อว่าเพเยแพ h โดยการทำงานจะเริ่มที่แมคโครฟาจโดยที่แมคโครฟาจจะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ทำหน้าที่เป็นด่านแรกของระบบภูมิคุ้มกันเสมือนหน่วยลาดตระเวนที่คอยป้องกันร่างกายจากเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆรวมทั้งเซลล์เนื้องอกและเซลล์มะเร็งเซลล์แมคโครฟาจเองจะมีขารับเบต้ากลูแคนขนาด2ไมครที่ชื่อเด็กตินวันเมื่อแมคโครฟาจรับเบต้ากลูแคนแล้วทำให้แมคโครฟาจตื่นตัวออกมาค้นหาเซลล์เนื้องอกและมะเร็งได้ดีขึ้น และเมื่อเจอเซลล์มะเร็งแมคโครฟาจจะจัดการทำลายเซลล์มะเร็งนั้นพร้อมส่งข้อมูลต่อไปให้เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า T เซลล์ cell, และเม็ดเลือดขาว T เซลล์จะทำการให้ B เซลล์ cell, สร้างแอนติบอดีที่ตรงกับชนิดของเซลล์มะเร็งออกมาเป็นล้านล้านตัวลอยไปในกระแสลโลหิตเพื่อไปเกาะติดบนผิวเซลล์มะเร็งทั้งหลายที่ยังไม่ถูกเซลล์เม็ดเลือดขาวจับกินส่งผลให้เม็ดเลือดขาวตัวอื่น,นรวมทั้งเม็ดเลือดขาวกลุ่มนิวโทรฟิล ที่ได้รับเบต้ากลูแคนได้ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนเซลล์ต่างๆที่เป็นปกติก็จะไม่ถูกทำลายแต่อย่างไรนะคะส่วนในการทำงานของ NK เซลล์นั้นจะมีขาวรับเบต้ากลูแคนโดยเฉพาะที่เรียกว่า CR3 เซลล์เม็ดเลือดขาว NK เซลล์นี้ทำหน้าที่หลักคือจัดการเนื้องอกและมะเรง็ง ซึ่งเมื่อ NK เซลล์รับเบต้ากลูแคนเข้าไปนอกจากจะช่วยกันทำลายเชื้อมะเร็งได้ดีขึ้นแล้ว NK เซลล์และแมคโครฟาจยังสามารถช่วยกันผลิตสารคัดหลั่งที่เป็นภูมิต้านทานชนิดของเหลวที่เป็นพิษต,ต่อเซลล์มะเร็งและเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเช่น IL-1, IL-6, H202 และ TNF หรือ Tumor Necrosis Factor โดยเฉพาะ T N F นี้จะเป็นสารคัดหลังไว้ย่อยสลายเซลล์มะเร็งได้โดยตรงเลยค่ะโดยปกติเซลล์มะเร็งจะสามารถแบ่งตัวได้เร็วกว่าเซลล์ทั่วไปเกือบร้อยเท่านะคะทําให้เซลล์ภูมิคุ้มกันที่ร่างกายเรามีนั้นอาจมีจํานวนไม่เพียงพอในการกําจัดเซลล์มะเร็งได้ แต่ในงานวิจัยพบว่าเซลล์แมคโครฟาจนี้รับเบต้ากลูแคนเข้าไปแล้วนั้นจะสามารถผลิตสารคัดหลั่งเพื่อกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดขาวหรือเซลล์ภ um ูม um ิคุ้มกันส่งผลให้สู้กับเซลล์มะเร็งได้ค่ะและสิ่งที่สําคัญที่สุดจากการค้นพบในงานวิจัยนี้คือการใช้เบต้ากลูคนทำให้การรักษามะเร็งโดยใช้คีโมและฉายแสงได้ผลดีอย่างยิ่งเลยค่ะและจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเซลล์มะเร็งด้วย อีกทั้งยังสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและเพิ่มปริมาณของเซลล์เม็ดเลือดขาวในระหว่างการให้คีมโมได้ด้วยนะคะรวมถึงระหว่างการฉายแสงจนสามารถทำให้การรักษาเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ